สวัสดีค่ะ พอดีกำลังจะขึ้นรอยพระพุทธบาทนะคะ หลวงพ่อก็เลยสังเกตเห็นก้อนหินมีลักษณะแปลกนะคะ เป็นคล้ายๆเหมือนงูนะคะ ยาวๆโผล่ออกมา
เหมือนกับถ้ำนาคา
เหมือนกับถ้ำนาคาเลยนะคะ
พ่นพ่นพ่น
แล้วก็จะมีตรงหัวด้วยนะคะ หัวแล้วก็มีคอ
พ่อมัน
ตรงคอก็เป็น มันเป็นเหมือนคออ่ะ
นี่ข้างล่างนี่ คดขนดนั่น
ค่ะ
ในล่างนี่ขนดมัน
อ๋อ ข้างล่างนี่คือขนดนะคะ คือขดตัวนะคะ เดี๋ยวดูลักษณะ อุ้ยเย็นมากเลยค่ะ โอ้โห
เกียร์
เย็นมากเลยค่ะ โอ้
บ้านเราก็มีเนี่ย้โอ้มองไปไกล
โอ โอ้ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ <laughs> ลุงแนบ โอ้ ด้านล่างจะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ เอา ด้านล่างจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะ เรียบๆนะคะ แปลกดีเนาะ แล้วก็มีหินเกยอยู่ ตรงส่วนหัว เดี๋ยวต้องไปดูฝั่งโน้นนะคะ ขอบคุณลุงแนบค่ะ ลุงแนบตัดกิ่งไม้โหเลือดซาเลยลุงแนบ นะคะ ลักษณะโขดหินนะคะ เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีแหวกตรงกลางนะคะ เมื่อไปสัมผัสก้อนหินนี่เย็นมากเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ แต่ข้างบนเย็นมากเลยลุงแนบ เดี๋ยวนะคะ ข้างบนดูลักษณะนะคะ จะลักษณะเหมือนหัวเลยนะคะ แต่ด้านนี้จะเป็นเรียบนะคะ ไปดูด้านบนนะคะ ด้านล่างนะคะ เป็นหินบริเวณโดยรอบ ไม่มีค่ะ ต้องไปดูทางโน้นนะคะ ต้องไปดูรอบๆนะคะ ไม่มีค่ะ จะเป็นหินสองก้อนใหญ่ๆนะคะ เป็นหินสองก้อนใหญ่ๆ ด้านล่างก็จะลึกลงไปอีกนะคะ
มีกระแสเข้าไป
ลุงก็มุดลงข้างล่างนะคะ
นี่ขึ้นไปนี่ก็ได้
ได้ใช่ไหมลุง แต่มันจะรกไหมขึ้นทางเดิมเนาะ เดี๋ยวนะคะ เราจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะคะ เนี่ยลักษณะนะคะ จะมีหัวลักษณะเหมือนหัวนะคะ เหมือนหัวเกยอยู่บนก้อนหินนะคะ
หัวเหมือนเลย หัวโผล่ออกเหมือนกับที่ ถ้ำนาคาเนี่ย
ค่ะ
พ่อเหมือนคอแล้วก็
ดูนะคะ
นี่คอ
มีช่วงคอด้วยนะคะ
มีปากเป็นปากนี่ตา
ดูนะคะมีหัวเกยออกมา
นี่ม้วน ตรงนี้ม้วนไว้
ม้วนอยู่นั่น
แล้วก็มีคอด้วยนะคะ
ตรงนี้ม้วนค่ะหลวงพ่อ
นู่นม้วนข้างล่าง
ม้วนอยู่ข้างล่าง
เห็นไหม
ใช่ค่ะ
ม้วนเนี่ยม้วนขึ้นมาม้วน
เนี่ย
หัววางบน
มาเกี่ยวแป๊บนึงมา
ตัวยาวนะคะ แล้วมีหัวด้วยนะคะ
นอนขนดขนดอยู่ นี่เนี่ยตัวมันออกเลยข้างหลังนี่หลัง
นี่
มา
เออ
เขี่ยใบไม้ออกนะคะ
มาเข้ามานะปู่นะ
เอาทองมาปิดให้นะ
อ๋อ ที่นี่ก็มี
นี่แผ่นทองมาเปล่า
นาคานะคะ
นี่ค่ะหลวงพ่อ
โอ้
นี่อันนี้มือ
ดูและพิจารณานะคะ ที่นี่
เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ต้องไปถึงบึงกาฬ
ไม่ต้องไปถึงเมืองกาญค่ะ ชลบุรีก็มีค่ะ
มีครบหมด
ดูนะคะ
ถ้าทำมาจากนี่
จะขึ้นรอยพระพุทธบาท แต่ก่อนขึ้นรอยพระพุทธบาทก็มีหิน
เจอปู่ก่อน
ลักษณะเหมือน งูนะคะ เหมือนพญานาคนะคะ
นี่ มัวแต่ชมให้ชมปู่อยู่ไม่รู้ถึงหรอ
<laughs> ถึงค่ะหลวงพ่อ มืดยังไงก็ไปให้ถึงค่ะหลวงพ่อ
บ่าย 3แล้วค่ะ
ได้ สบาย
นะคะ
ไปไหว้แล้วก็ไป
หลวงพ่อนะคะ ท่านพอดีมองเห็นนะคะ ตอนกำลังเดินขึ้นพระพุทธบาทนะคะ ท่านก็เลยว่า เอ๊ะ ลักษณะแปลกๆดีไปดูสิ หลวงพ่อก็เลยพาเดินลงมาดูนะคะ
เห็นนานแล้วยาปู่
เห็นนานแล้วใช่ไหมคะหลวงพ่อ สาธุ หลวงพ่อบอกเป็นปู่นะคะ
แต่ว่าเรา ยังไม่เปิดเผย
อ๋อ สาธุค่ะ
เห็นแบบนี้อย่างนี้ก็มี บ้านเรา
ค่ะ
พญานาค
พญานาค
หัวแนบ ไปขึ้นมา
อ้าว สาธุค่ะ
ฟ้า
ทางโน้นถ่ายยังเป็นหน้าผา
ถ่ายแล้วค่ะหลวงพ่อ นี่นะคะ จะให้ดูนะคะ ลักษณะ เป็นยาวๆออกมายื่นออกมาแบบนี้นะคะ
นี่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยมาอยู่เนี่ย
แล้วก็มีหัว มีคอ ดูตรงคอนะคะ คอก็เป็นคอจริงๆนะคะ เนี่ย
นี่มาถ่ายตรงนี้เห็นขนดม้วนม้วนม้วนหัวพาด
แล้วก็เหมือนขนดม้วนอยู่นะคะ
หัวพาดม้วนตัว
แล้วก็หัวพาดอยู่บนตัวของตัวเองนะคะ เนี่ยลักษณะนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนหัวนะคะ เนี่ย ตรงนี้คอนะคะ
นี่ครบ
โอ้
ปูนาคา
ปู่นาคานะคะ ปู่ดำนะคะ
วัดธรรมจักร
วัดพระธรรมจักร
นี่เนี่ยที่หลวงพ่อว่าอยู่ทั้งผู้
ค่ะ
ยกข้อสูงเมื่อนั้นเห็น้ไหม
โอ ค่ะ
ได้มาพ่อพอดีนะ
โอ้ สาธุค่ะ
มนหลบซะก่อนมนหลบออกนิดนึง
ดูลักษณะนะคะ
เดี๋ยวจะให้ เห็นขนด
ยาวออกมานะคะ
โน่นปู
และมีขนดม้วน
นอนขนดอยู่นั่นเห็นไหมนะ
หัวนะคะ อันนี้เป็นขนดเป็นตัวนะคะ นอนอยู่บนตัว โอเค